สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ นี่มีขนมจีน ปลาป่นปลาทูนะคะ หรือว่าข้าวปุ้นนั่นเองค่ะ ขนมจีนป่นปลาทูค่ะ มาเด้อค่ะ มาค่ะ แซ่บค่ะ พอดีกะว่าจะทำน้ำยาขนมจีนค่ะ พอดีแก๊สหมดค่ะพี่น้องค่ะ ดีนะที่ต้มปลาทูไว้ 2 วันที่แล้วค่ะ แค่เอามาอุ่นเอาค่ะ ก็เลยจัดการป่นเลยค่ะ แซ่บค่ะ สามีข่อยกะบ่น บ่นบอกว่าให้เซาเฮ็ด ให้เลิกทำยูทูบ เลิกบ่ได้ดอก ทำให้คุณนายได้รู้จักยูทูบ ไม่อะไรหรอก สมองแต่ก่อนสมองไม่เดินไงคะ สมองเหมือนหุ่นยนต์นะคะ ไม่มีเหมือนคนไม่มีสมอง คือสมองฝ่อเรียกง่ายๆ เพราะว่าทางเพื่อนทางเฟซบุ๊กก็ เขาก็ทำงานกันเนาะ ก็ไม่มีเวลามาคุยกับเรา พอเราทำคลิปออกก็ได้มีเพื่อนมาคอมเมนต์ ได้หัวเราะ เรียกเสียงหัวเราะ เรียก ได้ดูได้มีความรู้ ได้รู้จักเพื่อนเนาะค่ะ กะสิเฮ็ดต่อไปนั่นล่ะค่ะ ถั่วค่ะ ข่อยก็จะทำตามภาษาของข่อยนั่นล่ะ อันนี้หน่อไม้ ได้เที่ยวแน่ ได้เที่ยวมั่ง ได้กินข้าวกับเพื่อนๆ มั่งเนาะค่ะ ได้รู้จักเพื่อนฝูง ได้มีเพื่อนคุยทาง YouTube ทาง Facebook ก็ไม่มีเพื่อนคุย ต่างเขาก็ทำงานกันเนาะค่ะ เขาก็ไม่มีเวลามาคุยกับเรา ยูทูบนี่ดีจริงๆค่ะพี่น้อง ทำให้สมองจากที่คนไม่มีสมองกลับมาคนมีสมองค่ะ คือสมองไม่ฝ่อนะคะ แต่ก่อนนี้คิดอะไรไม่ออกเลย หัวตื้อเลยค่ะ พอมาได้มารู้จัก YouTube โอ้สมองแบบเปิดนะคะ YouTube ข่อยก็เริ่มมั่วแล้ว มีเทิงอันเทิงเที่ยว เทิงเที่ยวเทิงกินเทิงเฮ็ดกับข้าว สารพัดอย่างเนาะค่ะ เอาตามที่เราถนัดเนาะเราชอบเนาะ อาจารย์เขาว่า ก็ไปเริ่มที่ยากก่อนมันก็จะยากว่างั้น ต้องเริ่มต้นจากภายในบ้านก่อน เขาว่าอย่างนั้น ข่อยก็ได้ไปเที่ยวข้างนอกมั่งนั่นแหละ ก็เลยทำข้างนอกด้วย และไปเที่ยวข้างนอกด้วยก็เลยเอามาใส่รวมๆกันไปอะค่ะ ก็เลยออกมาเป็นมั่ว คลิปนี้ก็พอแค่นี้นะคะ เดี๋ยวจะทานก่อนค่ะ แต่ว่าอร่อยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ บ๊ายบาย